แรงบันดาลใจ ชีวิตคือการเดินทาง นักเดินทางท่องเที่ยวไปในโลกกว้าง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ มาบอกเล่าสู่ผู้คน เรื่องราวของนักเดินทาง บางก็สนุกสนาน บางก็ตื่นเต้นโลดโผน แต่นักเดินทางบางคนกลับมีเรื่องราวที่น่าเศร้าใจ ชายยากจนคนหนึ่งมีความใฝ่ฝันที่จะเดินทางข้ามมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาล เขาจึงอดทนทำงานหนัก และเก็บหอมรอมริบเงินทุกบาททุกสตางค์ เพื่อจะซื้อตั๋วโดยสารเรือเดินสมุทร เป็นเวลานานทีเดียวกว่าเขาจะสามารถซื้อตั๋วเดินทางได้ ซึ่งราคาตั๋วเพียงใบเดียวนั้น ได้ทำให้เงินที่เขาเก็บออมมาตลอดทั้งชีวิตแทบจะหมดเกลี้ยง ก่อนลงเรือเขาจึงเตรียมเนยแข็งและขนมปังเป็นเสบียงติดตัวไปด้วย ในวันแรกๆของการเดินทาง เขาอาศัยเนยแข็งและขนมปังประทังความหิวอย่างไม่ลำบากยากเย็นเท่าไหร่นัก แต่พอนานวันเนยของเขาก็เริ่มบูด ขนมปังเริ่มแข็งกระด้าง เขาต้องทนฝืนใจกว่าจะกล้ำกลืนลงไปได้แต่ละคำ ในขณะเดียวกัน เขาได้เฝ้ามองบริกรนำอาหารดีๆ ไปเสิร์ฟยังห้องอาหารของเรือ อาหารร้อนๆน่ารับประทาน ผ่านหน้าเขาไป จานแล้วจานเล่า วันแล้ววันเล่า โดยที่เขาไม่เคยได้ริมรสชาติของมันเลย เหลืออีกเพียงวันเดียวเท่านั้น เรือก็จะถึงจุดหมายปลายทาง เนยบูดๆและขนมปังแห้งๆของเขาได้หมดลง ครั้นถึงเวลาอาหาร เขาเห็นบริกรยกอาหารที่เพิ่งปรุงเสร็จใหม่ๆ ออกมาจากครัว กลิ่นหอมของอาหารที่โชยมาแตะจมูก ทำให้ท้องไส้เขาปั่นป่วนยิ่งนัก ในที่สุด เขาตัดสินใจฉุดมือบริกรผู้นั้นไว้ แล้วขอร้องว่า ได้โปรดเถิด ขออาหารผมบ้าง แล้วจะให้ผมทำอะไรตอบแทนก็ได้ บริกรมองหน้าชายผู้นั้นด้วยความประหลาดใจ แล้วถามว่า คุณไม่ได้ซื้อตั๋วโดยสารหรอกหรือครับ ซื้อสิ เขาตอบ พร้อมทั้งแสดงตั๋วโดยสารให้บริกรผู้นั้นดู และแล้วเขาก็ต้องตะลึงงัน เมื่อบริกรผู้นั้นบอกเขาว่า ค่าอาหารทั้งหมดตลอดการเดินทาง รวมอยู่ในค่าโดยสารแล้วครับ คุณผู้ฟังคะ บางคนอาจจะนึกสงสาร แต่บางคนอาจจะนึกขบขันในเรื่องราวของนักเดินทางผู้นั้น แต่จะมีใครเฉลียวใจบ้างว่า ชีวิตของเราเองก็อาจไม่ได้แตกต่างไปจากชายผู้นั้นเลย ชีวิตเปรียบเสมือนกับการเดินทาง ทุกชีวิตที่เกิดมาในโลก ล้วนได้ลงทุนซื้อตั๋วเดินทางมาทั้งนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การได้เกิดเป็นมนุษย์ ยิ่งพิเศษสุดเหมือนการได้ตั๋วเดินทางชั้นหนึ่ง ซึ่งพรั่งพร้อมด้วยสิทธิพิเศษตลอดการเดินทางทีเดียว เราจึงได้จิตใจ และร่างกายที่สามารถทำความดี และมีความสุขในสิ่งที่ดีที่งาม นี่คือสิทธิพิเศษที่เราได้มาพร้อมกับการเป็นมนุษย์ เราต้องกล้าใช้สิทธิพิเศษเหล่านี้ กล้ายิ้ม กล้าพูด กล้าคิด กล้าทำในสิ่งที่ดี กล้าที่จะมีความสุข และกล้าที่จะมีชีวิตที่ดีงาม เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิทธิของเราโดยชอบธรรม อย่าลืมว่าทั้งหมดนี้รวมอยู่ในค่าโดยสารแล้ว เกิดเป็นคนทั้งที ถ้ามัวแต่ซึมเศร้า เอาแต่คิดเรื่องทุกข์ใจ ทำเรื่องร้อนใจทุกวี่ทุกวัน เราย่อมไม่แตกต่างไปจากนักเดินทางผู้น่าสงสาร ที่เฝ้าแต่ฝืนใจกล้ำกลืนอยู่กับเนยบูดๆ และขนมปังที่แข็งกระด้าง ทั้งที่ตนเองมีสิทธิ์อิ่มหนำสำราญกับอาหารเลิศรสเราทุกคนคือนักเดินทางที่ต้องฝ่าลมพายุอีกมาก กว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง ขอให้นักเดินทางทุกคนใช้สิทธิ์ของตนอย่างรู้คุณค่า เพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า ด้วยรอยยิ้มที่สดใส และถึงจุดหมายโดยสวัสดิภาพ